สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าประวัติของไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี พิธีกรและนักแสดงชายชาวไทยเชื้อสายอเมริกัน ไบร์ทเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ไบร์ทมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลสุธีธร จังหวัดนครปฐม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ เจ็ดสิบหก เคยเข้าศึกษาในโครงการหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตภาคภาษาอังกฤษ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขามาร์เก็ตติ้ง หลักสูตรนานาชาติ ไบร์ทเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพิธีกรในรายการ Strawberry Cupcake จากนั้นก็เริ่มมีผลงานถ่ายแบบและผลงานการแสดง ผลงานละครและซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่อง The Beginning ตอนรักร้อยเมตร รับบทเป็นไบร์ท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บันทึกกรรม ตอนยอดมนุษย์ธรรมดา รับบทเป็นเต่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องรูปทอง รับบทเป็นเอกรัตน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไอ ซี ยู ฉันรักทะเลที่มีเธอ รับบทเป็นปีเตอร์ Love Song Love Series ตอนเราและนาย รับบทเป็นไบร์ท โซเชียลเดทโหวต รับบทเป็นเดย์ Love Song Love Series ตอนจะรักหรือจะร้าย รับบทเป็นเต๋อ Love Song Love Series ตอนก็เคยสัญญา รับบทเป็นเคน ยุทธการปราบนางมาร รับบทเป็นตัวโน้ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนอรุณจะรุ่ง รับบทเป็นอโนไทย My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน รับบทเป็นหมอเป้งตอนวัยรุ่น เฮฮาเมียนาวี รับบทเป็นพลทหารไบร์ท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะเราคู่กัน Together the Series รับบทเป็นสารวัตร นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง Love Say Hey อยากเซว่ารักเธอ รับบทเป็นเต้ ในด้านผลงานเพลง เพลงประกอบซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series ในเพลงคั่นกู และเพลงตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม ผลงานมิวสิกวิดีโอ เพลงกอดไม่ได้ของเบดรูมออดิโอ เพลงเอาไหมของสิงโตนำโชคและตู่ภพพร เพลงร้องไห้คนเดียวของมูซู เพลงคนเดิมของนิวนภัสสร เพลงแค่หน้าจอของแพม เพลงติดกับและเพลงคั่นกู จากเพราะเราคู่กัน Two Together the Series เพลงปีศาจ จากโซเชียลเดทโหวตของแม็กเจนมานะ ด้านผลงานพิธีกร เป็นพิธีกรรายการ Strawberry Cupcake ทางช่อง สาม พิธีกรรายการโตแล้วทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นอกจากนี้ไบร์ทยังชอบเล่นดนตรี เครื่องดนตรีที่ชอบก็คือกีตาร์และกลองชุด ไบร์ทถือได้ว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีผลงานต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่เข้าวงการบันเทิง ด้วยความน่ารักและเป็นตัวของตัวเองทำให้ไบร์ทเป็นที่รักของแฟนคลับมาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ไบร์ทคงความน่ารักไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นในวงการบันเทิงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ